ไก่มานี่แล้ว
โต๊ะก็นั่งฟรีตังค์ก็ไม่จ่ายยังมาทำหน้าเสมอลืมอีกอะระเอ้ย
พี่บียัดสิยัดแรงๆ โอ้โห ตั้งนานแล้วไม่เข้าสักทีเนี่ย
โอ้โห กูยืนรอรูตั้งนานแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะยัดเข้ากันสักที
ยัดแรง
บอกมันใหญ่รูมันเล็ก
เอายัด
โอ้โห
แรงๆ
ยัดไม่เสร็จสักที ยัดอยู่นั่น ไม่มีแรงเลยคนยัดก็
โอ้โห กูไม่ยัดแม่งแล้ว เอาไป
เอารองเท้ากู
เออมาไปพี่ดีกลับ
โทรศัพท์เอาเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วโทรศัพท์เปียกเนี่ยซื้อให้ใหม่เลยนะ เนี่ย
ไหนเปียกไหม
เอาอยู่
ไหนดู
พี่บีดูดิโบไปยืดผมมาผมเสียหมดเลยเนี่ย
อะไรทำไม เอาก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องมายืดผมมา
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ทำไม
โบไปเจอของดีมา เคราตินสูตรนมแพะ
อืม ว่าแล้ว
อ่ะแล้วจะทำไมอ่ะ
เปล่า
เออ
เอ๋ว่าแล้วต้องมาพูด
แล้วจะทำไมอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ไปหมักผมก่อนดีกว่าสักสามนาที
บอลกลับบ้าน มืดแล้ว
ไม่เอา
โอ้ยพี่บี
อืม ว่าไง
หมักครบสามนาทีแล้วว่าผมนุ่มมากเลยอ่ะโบล้างแล้วนะ
เออล้างออกไปเลย
อุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ
โบ
ฮะ
ถามมี
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรฮะ
พี่บี ผ้าคุณหนูอะอืมมึงนี่เนาะว้ายกระไดผมแหละเปียกหมดเลยลีลาจริงๆเลยไอ้ผ้าคุณหนูผืนเดียวเนี่ยอืม เฮ้ยพี่บี ดูดิ
ว่า
ผมมีน้ำหนักมากเลยอะ
แหม มีน้ำหนักมากเลยอ่ะ โอ้โห
ก็ดูดิ ก็จริง ๆอะดูดูดิ
แหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงใครอยู่ในห้องน้ำวะ
ใครอะ
ใคร
ไม่รู้
โอ้โห วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ มีคนถามมาเยอะว่าแม่พี่แพรคือใคร แม่พี่แพรไปไหน แล้วพี่แพรเป็นลูกของใคร
ไม่ใช่ลูกป้าค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ลูกน้าด้วยนะคะ พี่แพรเป็นลูกใคร
หนูออกมาจากกระบอกไม้ไผ่จ้า
แฮ่ไม่ใช่
พี่แพรเป็นลูกสาวของพี่เบนค่ะ เป็นน้องสาวของพี่พัทแล้วก็เป็นพี่สาวของพี่โบนะคะ
ใช่ค่ะ พูดถึงแล้วก็คิดถึงมันเหมือนกันเนาะเหงาเหงาๆว่ะ
อืมจะเตือนไตอ่ะ
ปกติมันเป็นคนรักสวยรักงามนะเบนอะเนี่ยไม่มีคนมาช่วยใช้ครีมไม่มีคนมาแย่งใช้เลยมันชอบแย่งวิซีซองกับเซรั่มวิซีใช้ดีด้วย หน้าใสไร้สิวไม่มีใครมาแย่งเลยเนี่ย
อืมอยากได้คนช่วยแย่งเหรอ
ทำไมอะ
ก็เชิดไปเลยสิคะ มาเชิดเลยค่ะ
พวกมึงนี่ตัวแทนมันจริง ๆ เลยเนาะ
ใช่ก็ขอให้บอกสิเรื่องแค่เนี้ยบอกเลย
โอ้โห เรื่องสวยๆงามๆนี่ขอให้บอก